ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เรียกเขาไม่พี่จุ๋มขีดชั้นตา
เอาเหรอเธออย่าที่เธออย่าทักฉันดิคิว
โอเคโอเค
ปล่อยฉันไปเลยอุ้ยเธอทุกคน
กลัวไม่เห็นอายไลเนอร์
อุ้ย
ไปหนึ่งแถมหนึ่ง
เขาวางเส้นไว้เขาวางหนา
วางหนะคือเขาจะเป็นเอวิล
หนาไป
เขาจะเป็นเอวิลลาวีนเข้าใจไหม
หนาไปแก ไม่เจอ
พี่จุ๋มจะเป็น emo เข้าใจยัง อายไลเนอร์วันนี้1แถม1นะคะปกติ1แท่ง110
อะไรวะ emo คิว
emo ที่เขาเป็น punk rock แบบกรีดตาเข้มๆมาก
เหมือน
พี่จุ๋มเลอะหมดแล้ว อย่าเพิ่งหลับตาอย่าเพิ่งลืมตา
แต่ลืมตาแล้วสวยนะจ๊ะ
อุ้ย 2,000
ปักทอง
คนดู 2,000 นะคะ
2,000จ้ะ
เขามาลุ้นพี่จุ๋มกรีดอะไรเนี่ย
ลิปสีอะไรคะพี่บุ๋ม ลิปที่ทาเหรอ โอ้
เยอะพี่บุ๋มทาบนปากประมาณ 5-6 สี
สะบัด
แม่ย้ำโปรอายไลเนอร์ให้หน่อยเพิ่งมีวันนี้วันแรก
อ๋อเขารู้เขาบอกแล้วอ๋อมันเป็นเทรนด์ใหม่ 2023
อายไลเนอร์โปรนะคะคือซื้อ1แถม1นะซื้อ1ได้2นะคะในราคาแค่199 บาทตกอันละ99 บาท
99.50 สตางค์ แม่อายไลเนอร์ไม่เคยมีโปร
เราอะเวลาเราขีดอะพี่จุ๋มเราไม่ได้กรีดไปที่ข้อพับเต้ากระตาดิ
ใช่มันต้องกรีดตรงขอบล่างขอบตาตรงนี้
พี่จุ๋มทุกคน
อ๋อ
เราเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย
2,000 พี่จุ๋ม 2,200แล้วว่า
ใช่ไหมคิว
เอาอย่างนี้ที่จุ๋มนั่งกรีดตาที่เวลาไลฟ์สด เป็นการเรียกแขก พี่กบอกรีดให้พี่จุ๋มหน่อยเอ็นดูนางแบบค่ะ
ตาตกนะเรา กรีดตาตก
ตาเศร้าอยู่ดีก็เศร้านะคะเป็นไรเอ่ย
กรีดตาตกอะ
อยู่ดีก็เศร้านะคะ
กรีดตาตกทำไม
เขาบอกว่าเก่งปากตาม
เออทำไมเราดูเก่งปากตามพี่จุ๋มเลย
เอาอีกข้างหนึ่งจุ๋ม
หืม
แม่กดตะกร้าได้เลย1แถม1 วันนี้เท่านั้น
ข้างไหน ข้างไหนล่ะข้างนี้เหรอ
ข้างนี้เติมแล้วข้างหนูน่ะ
เขาบอก
เฮ้ยตะกร้าจะฮอต100แล้วเร็ว
สั่งแล้วนะคะรองพื้นตะกร้า9
เลิศขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการสั่งซื้อเลย
เอาจริงไหมถ้าใครเขียนเป็นนะมันเขียนง่ายเนาะ
ใช่เพราะมันเล็ก
แต่ว่าพี่เขียนไม่เป็นไง
แล้วอย่างเรานี่เนี่ยเขียนเป็นปะ
เขียนไม่เป็น
แค่ดูจับก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
มาไหนหนูลองดิหนูเขียนหนูลองแก้ให้ดิ
ทุกคนเดือนหน้าเราไม่มีคิวของดีเซ่นะ
แก้ไม่ได้ งานยาก
กรกฎาคมเราไม่มีไลฟ์ของดีเซ่
อุ้ย 2,300ทุกคน
วันนี้ใครจะกดตะกร้าโปรอะไรใน10ตะกร้าสนใจอันไหนกดตะกร้าแล้วชำระเงินได้เลยมีเก็บปลายทางด้วยนะคะระหว่างที่พี่บุ๋มกำลังแก้
หลับตาดิสาว แก้ไงอะ
ย้ำอีกหนึ่งรอบเดือนหน้าไม่มีไลฟ์นะจ๊ะสาวเดือนนี้ใครจะเอาอะไรเป็นช่วงสิ้นเดือนกดตะกร้าก่อน รู้ว่าเงินเดือนยังไม่ออกแต่กดไปก่อน เจียดมาใช้เธอยังมีเงินซื้อหวยกันได้เธอซื้อความสวยความงามไปด้วย
ตะกร้าเก้าสั่งแล้วค่ะก็คือรองพื้น
ลืมตาดิ
ตะกร้าเก้าคืออะไรอ่ะ
ซอง รองพื้นซองหนึ่งกล่องหกหนึ่งกล่องหกซอง
โอ้อ๋อรองพื้นซองกับฟองน้ำ
ปกติรองพื้นอย่างเดียวเนี่ยก็414บาทแล้ว
เออ
โอ้คุณ
บวกกับ
หลับตาดิ
ฟองน้ำอีก 199 เป็น613บาทแต่อันนี้ 349 บาท
ฟองน้ำ 199 เฮ้ยทำไมคนกดตะกร้าเก้าเยอะมากทุกคน
ใช่พี่บอกไงที่พี่สำรวจพี่ว่าอันนี้เลิศ
ทุกคนตะกร้าเก้าเป็นที่เราไม่ได้พูดแต่เหมือนลูกค้าแบบฟิน รองพื้น6ซอง
ใช่ กล่องหนึ่งเลย
กล่องหนึ่งเลยรองพื้นกล่องหนึ่งหนึ่งกล่องมี6ซองกับ
ยกกล่อง
เออให้มันดำไปเลย
ฟองน้ำโปรนี้เลิศ
69คูณ6ปกติก็414บาทแล้วนี่เหลือ 349จาก414
6จากเท่าไหร่นะ จาก414เหลือ349 บาท
แถมฟองน้ำไปอีกหนึ่ง
แถมฟองน้ำไปอีกหนึ่งลด เอาคัตเตอร์มาเช็ดออกก่อนฮะอ๋อคัตเตอร์บัตร
อัตบาท
มีคำว่าบัตรให้ด้วยสิแม่คัตเตอร์มันดูแบบ สั่งราคาเซ็ตโปร490
มันแก้ไม่ได้ว่ะจุ๋ม
เออ
หลับตาเด้ หลับตา หลับตาผมไม่ได้ให้ลืมตานะสูนะ โอ้โห
อ่ะ
เอา สู
ไหนล่ะ
ข่อยสิบอกให้เจ้าอย่าลืมตา
มาสุราวันที่30ลงสุราษฎร์หรือสมุยคะยังไม่ทราบค่ะ
ไม่แน่ใจค่ะ
แกล้งพี่จุ๋มทำไมก่อนเขาบอก
ก็จุ่มเขากี่ของเขามาก่อนน่ะ
ใครยังไม่เคยลองใช้อายไลเนอร์นะเปิดใจ ลองดู
ไม่ได้แล้วจุ๋ม ยากเกินแก
อายไลเนอร์ดีเซ่ดำสนิทติดทนนาน
แก้ไม่ได้แล้วจุ๋ม
หัวเล็กเรียวปลายแหลม
ได้ออกเนี่ยไม่เห็นจะเป็นไรเลย
เขาบอกเทปใส่ช่วยได้
เออว่ะเขามั่นใจสวยมั่นใจไม่กลัวไงคอนเซ็ปต์
ใช่ไหม
สวยมั่นใจไม่กลัว แต่เวลาลืมตามันได้นะแต่อย่าหลับ
เป็นไงล่ะ เออ
ไหนหลับตาไหนลืมตา เดี๋ยวนะ
ลืมตามันได้อยู่นะ
อ่ะลืมตาไว้ลืมตาลืมตา
จะได้ดูแก้ตรงไหน
อ่ะหลับตา แกไม่ได้จริงๆ
เฮ้ยแต่มันก็ได้อยู่นะ
ทำ อุ๊ยทุกคน
อายไลเนอร์ดำมากอะ
เออ
ไม่
เออ
แต่พอจีบพอกรีดกับพี่จุ๋มเห็นชัดเลยว่าดำแบบสนิทมาก
เขาบอกว่าทาปากหน่อย
ไม่ดำเงาแม่โปรอายไลเนอร์ขึ้นฮอต100 ยางไหนดูซิ
ลิปเมื่อกี้ไปไหนแล้ว ลิปเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
หื
ลิปที่ของพี่จุ๋มเมื่อกี้หยิบไปเก็บแล้วนั่นไง
ฮอต 85แล้วอายไลเนอร์1แถม1ปกติ 149
ตาโตขึ้นเยอะเลยถ้าใครกรีดเป็นเอาจริงไหมไอเนอร์เขาดีนะ
อายไลเนอร์ดี ดำติดทนนานกันน้ำกันเหงื่อมีคนบอกว่าไปเล่นสงกรานต์แล้วเอาอยู่ หน้าฝนเวลาใครขึ้นรถเมล์ไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะแบบ หรือแบบกำลังแบบอกหักร้องไห้ไม่เลอะนะจ๊ะ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะคะเขาบอก
อุ๊ย สวยสวย
ว่าให้ลากหัวตาอีกนิดนึง สั่งแย้วขอบพระคุณทุกการสั่งซื้อ
พี่จุ๋มลองลากหัวตาเอง
ฮะ
ลองลากหัวตาเองสิ
หนักพี่ว่าหนัก ว่าหนักกว่าเขา
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเช้าหน่อยนะกิ้งอ่ะเดี๋ยวมาเข้าคอร์สเรียน
ทำไม
ใครสอน
พี่เก่ง
พี่เก่งจะสอนได้จริงๆเหรอ
พี่หมุม
พี่เก่งกี่อะไรเนอร์เป็นเหรอ
ไม่พี่เป็นแต่อันนี้เขาวาดผิด
หัวตาตรงนี้ใช่ไหม
อุ้ยพี่เก่งเขาเลิศว่ะ
เส้นครับไปวาดเส้นบน
คุมซูมได้ไหมล่ะ เดี๋ยวพี่ลองอันนี้
แป้งคือใช้ดีมากค่ะ
เอาแล้วเธอก้มมาแล้วนั่นไง
ส่งผ่านลาวไหมคะ มีตัวแทนที่ลาวนะ ลองดู มีตัวแทนที่ลาวนะสาว อันนี้มันเป็นตะกร้าใน TikTok เนอะมันส่งได้แค่ในประเทศไทยแต่มีเก็บปลายทางนะตะกร้า
ใช่
ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม อันนี้ของเป็นของพี่แล้วมั้งคุณพี่เอาของคุณมาทาเนี่ย
เออ ต้องแล้วแหละ
พี่กระบอกมาเที่ยวสุราษฎร์อยากพี่แวะเที่ยวพระธาตุนครศรีกับวัดตะไคร่มากเคยไปแล้วนี่ วัดตะไคร่อ่ะ พี่ผมเคยไปแล้ว อ่ะสอนใช้ฟองน้ำหน่อยเดี๋ยวเริ่มให้ใหม่ ผิวไม่ขาวมากแป้งเบอร์ไหนคะ ถ้าผิวประมาณพี่จุ๋มเบอร์2ก็ดูดิไม่เทานะ
เบอร์สองค่ะ
อยู่ไปสักพักหนึ่งพี่จุ๋มมันเริ่มกลืนแล้วนะ
ใช่
ใช่ไหม
ไม่ได้รู้สึกแบบกระโดดแล้วนะ ดูดิ มันพอเริ่มเซ็ตอะเนาะ
ข้างหนึ่งตกข้างหนึ่งตั้งไง
<laughs>
ตาเลือกสักทางไหม
แม่โปร
เออมีเติมมันเข้มน้อยไป มันเข้มน้อยไป
เติมไปก่อน
ไม่เติมตามคำเรียกร้องว่าพี่จุ๋มเติมหัวตาหน่อยค่ะ
มันเข้มน้อยไปไหมมันเส้นมันเล็กไปไง 0.01 อ่ะ
เอาหายตกยัง
เธอมันไม่ได้ดูตรงนั้นมันดูที่หางตาว่าข้างนี้เธอกรีดตั้งตั้งแต่แรกข้างนี้เธอกรีดตก
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
เธอจะกรีดตั้งก็ได้เหรอ มันคง
ไง
แกได้เข้าใจยัง
เห็นไหม
หามัน ไอ้จอม
<laughs> เดี๋ยวสิ
หางตาหรืออะไรเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ย
เอาจริงๆป้าตอนนี้เหมือนถนนที่เราบอกว่าข้างหน้ามีโค้งนะคะ
ใช่ปะ
เหมือนเวลาแบบป้ายบอกทาง
ไม่เป็นไร
ระวังโค้งข้างหน้านะคะ
ฉันจะกรีดไหม
ถ้าเช็คก็ไม่ใช่ละสาว
นี่ เดี๋ยวฉันจะกรีดปลายมันใหม่
ระวังทางโค้งข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
วาง4 2วาง4 5แล้วก็ให้ปลายมันนะลาก
พี่จุ๋มทำท่าเหมือนตอนที่เรายังไม่อยู่ในไลฟ์ดิ
ฮะพี่ทำไงคิว
ทาบที่หน้าไงแล้วเอามืออีกข้างหนึ่งอย่างเงี้ย ดึงแล้วก็ทาบที่หน้า ขอโทษนะคะพี่จุ๋มต้องดึงอย่างเงี้ย
หืม โอ้ยคิวเบี้ยวเลยเนี่ย
เขาบอกพี่จุ๋มแกล้งตัวเองละ
อย่างนี้แหละ
ไม่เป็นไรพี่ชอบ ตลกตลก ขำขำ เออ
ยาวมากแม่
คือแบบ
ตอนนี้เหมือนลายแทงสมพู
โอ้ไม่เป็นไร
ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์มา
ทุกคน
ดูดิ
เหมือน ใบหวยตอนเนี้ย
พอ
พอ
เขาบอกว่าทางนี้จะขำตายแล้วนะคะ
พอแล้วเหรอ
ทุกคนแต่ว่าหัวมันแหลมมากดูดิแต่เขียนไม่เป็นแค่นั้นทำไงก็ทำไม่เป็นนะเอาจริงปะ
แล้วไม่เน้นลิงสีดำสนิทจริงคืออายไลเนอร์ที่ดีต้องเป็นดำดำ
ใช่ไหมเออ
matte
มันเลยทำให้ตาคมใช่ไหมเห็นไหม
ใช่ทำให้ตาโคมถ้าดำเงามันจะไม่สวย
มันทำให้ตาคมเนาะ
ถ้าดำเงามันจะแบบหลอกอ่ะ
มันจะหลอกมันจะลอยตามันจะลอย
เห็นไหม ขนาดว่าทาขี้เหร่มันก็ยังไม่มันยังไม่ขี้เหร่นะ
ใช่ทุกคนดูเนื้อของอายไลเนอร์พอ
ใช่ปะ
ก็จะไม่ขำเลย
เอาน้ำขึ้นมาว่ากันมา
จุ๋มเดี๋ยวมารอบหน้า
เขาบอกว่าขำจะขิดแล้ว
ฮะ
พี่จุ๋มรอบ
ปิด
ฮะ
หน้ามาแห้ง
ไม่พี่จุ๋มเพิ่งกรีดเดี๋ยวมันเยิ้มรอให้มันเซ็ตก่อนเดี๋ยวนึงดิ
เออแห้งอ่ะ
คนขำมาก
นี่จะแก้พี่จุ๋มอีกละ
พอพี่
2,300
จุ๋มถมไปเยอะด้วย
ขอน้ำบ้างดิ
เอามาคุณบุ๋มมาเดี๋ยวค่อยมาล้างหน้า
แล้วเดี๋ยวรอให้จุ่มบุ๋มบุ๋มมั่ง
เดี๋ยวฉันไปแก้
พี่กบอยากกั้นขำค่ะ
อายไลเนอร์ฉันก่อน
พี่จุ๋ม
เธอไม่ต้องแก้แล้วเดี๋ยวเธอรอหน้าบุ๋มบุ๋มน้ำเลย
แป๊บนึง เอาเหรอฮะ
พี่จุ๋มเดี๋ยวเราไปเรียนรอบหน้ามาจะได้เออเดี๋ยว
เออเข้าร้านเสริมสวยปะ
หน้าพี่จุ๋มเนียนมาก
เอาไปเลยแป้งอะมันดีมาก
เวลากรีดตาต้องกั้นหายใจแล้วมือจะไม่สั่นเขาบอก
ใช่มันจะ
เอาเหรอ
ใช่สำหรับมือใหม่
นิ่ง
อ่ะแม่อายไลเนอร์นะคะ 1แถม 1ขึ้น100ยัง
อันนี้ของฉัน
พอกรีดเก่งแล้วมันก็จะประมาณอย่างนี้หน่อย
โอ้โหเพิ่งฮอต91เองอะแม่กดเร็วถูกมากเลยนะ
เดี๋ยวให้พี่จุ๋มบุ่งน้ำเจว่าได้ไหม
วันนี้แทบไม่ได้อะไรแล้วนะแล้ว อายไลเนอร์อะ
ถูกมาก
ขอโทษนะคะมาเป็นกล่องแบบนี้นะ packaging อะ
จริง
ไม่ได้ส่งเป็นแท่งนะ packaging เป็นแบบนี้ดูดีนะคะ
ออยไลเนอร์เขียนคิ้วได้ปะ
คิ้วได้หนูทำประจำเลย
ทำไม่เป็น
ทำเป็นเส้นๆไงแต่หนูเขียน
เออจิกเส้นติ๊กติ๊ก
แต่คิ้วดูไม่ได้ทำเป็นเส้นนะ ดูตีกรอบ
ใช่ แล้วก็หนู
ไม่ก็ติดเสร็จไง
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ